ฮัลโหลอวีบันแม่เนี่ยมีดพิมนาลาบันโนไม่ I am studying ประถงไฟสลัดเอก at อานุบาลลอยสกูลยูนิตทูบทที่สองยูนิตทูบทที่สองฮูเดดนั่นคือใครฮูเดดนั่นคือใครวัดแทนยูซี คุณเห็นอะไร Look at the picture And Answer the question ดูที่รูปภาพแล้วตอบคำถาม w h e r e are people in the picture ประชาชนในรูปภาพอยู่ที่ไหนวัดทามิดอิดเวลาเท่าไหร่ h o w m a n y people are doing at the time table ประชาชนจำนวนเท่าไหร่กำลังดูตารางเวลา a w o m a n is reading a newspaper ผู้หญิงกำลังอ่านหนังสือพิมพ์ Where is s h e f r r m มาจากที่ไหน Is there a า But in the picture มีรถบ,บัสอยู่ในรูปภาพใช่ไหมจจ่เป็นิชาวญี่ปุ่นแคานาเดียนชาวแคนาดาเฟ้นชาวฝรั่งเศสอเมริกันชาวอเมริกาใชนิตชาวจีนออสเตรเลียชาวออสเตรเลียคณิตประเทศนักชาติทีเชื้อชาติสุ b j ิวิชาจะแอน c e วิทยาศาสตร์ยงนิตภาษาอังกฤษไทยภาษาไทยแมคณิตศาสตร์ อารศิลปะมิวสิกดนตีเฮดทรีบวติศสต์เซย์กราฟิกภูมิศาสต์เจนนิเฟอร์อีดฟอร์มอยู่ในเจอร์สเ s apa, t a อ e าเวเมริกาเจนนิเฟอมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาเชนเมริขันเธอเป็นชาวอเมริกาสันดาอีดฟอร์มแคนาดาชันดามาจากประเทศแคนาดาชีเคนเนดียนเธอเป็นชาวแคนาดาเอโกอีดฟอร์มเจแป ไอโกมาจากประเทศญี่ปุ่นชิซจัเป็นนิทเธอร์เป็นชาวญี่ปุ่นอันเดตอิทฟอร์มฝรันงเศอันเดนมาจากประเทศฝรั่งเศสฮิฟเฟนเขาเป็นชาวฝรั่งเศสไมอิทฟอร์มออสเตรเลียไมมาจากประเทศออสเตรเลียฮิออสเตรเลียนเขาเป็นชาวออสเตรเลียเชงอิทฟอร์มชัยนาเชงมาจากประเทศจีนฮิชัยดิดเขาเป็นชาวจีนวัดอินทีเนชั่นแนลที่เขาผู้ชายไม่ใช่ชาติอะไรฮิเนสแมริกันเขาเป็นชาวอเมริกาวัดอิเทอร์เนชั่นแนลที เธอผู้หญิงไม่ใช่ชาติอะไรชื่อเจแปนนิดเธอเป็นชาวญี่ปุ่น this is a Japanese flag นี่คือธงชาติชาวญี่ปุ่น it is white มันเป็นสีขาว it has got a red circle in the center มันมีวงกลมสีแดงอยู่ตรงกลาง the Canadian flag is red and white ธงชาติชาวแคนานดาสีแดงและสีขาว there is a red maple leaf in the center มีใบ maple สีแดงอยู่ตรงกลางหนึ่งใบ this is a American flag นี่คือธงชาติชาวอเมริกา it has got 13 red and white stripes มันมีแถบสี และสีเขาวจำนวน13แถบ It has got 50 star in a blue square มันมีดาว50ดวงในตารางสีนำเงินอีกด้วย The Chinese flag is red ทงชาติชาวจีนสีแดง It has got a big star and f i r s smaller star on it มันมีดาวดวงใหญ่1ดวงและดาวดวงเล็ก4ดวงบนทงชาติ Name ชื่อ วชีลูกไลท์เธอมีลักษณะแบบใดแฟเบอรี่ subject วิชาที่ชอบวิชาที่โปรดปานแฟเบอรี่ food อาหารที่ชอบอาหารที่โปรดปานแฟเบอรี่ sport กีฬาที่ชอบกีฬาที่โปรดปานพไนล์ลนักบินแท็กซี่ไดเวอร์คนขับแท็กซี่ชับแอสซิเดนต์ผู้ช่วยร้านข่ของลิปเตอร์ผู้ซื้อข่าวฟุตบอลเพย์เลอร์นักฟุตบอลพอลิสอาฟิเชอร์ตำรวจฮัทพิทเทิลโรงพยาบาลแอร์พอสนาบินชับร้านค้าทีวิสเทชันสถานีโทรทัศน์บริสเทชันสถานีตำรวจสคูลโรงเรียนแท็กซี่รถแท็กซี่ วดาชีด do, like, like, like ูเขาทำอาชีพอะไรชี so, ่อแอพไพร์ล์เขาเป็นนักบินวดาชีดูเธอทำอาชีพอะไรชื่ออิพาเตอร์เธอเป็นผู้สื่อข่าวเมไออาร์ยิวซัมเคชั่นฉันต้องการถามคุณสักคำถามได้ไหมยัดออฟคอร์ดได้เลยแน่นอนแวร์ดาร์มัเตอร์เวิร์กแม่ของคุณทำงานอยู่ที่ไหนชีเวิร์กแอททีวีสเตชั่นเธอทำงานที่สถานีโทรทัศน์วดาชีดูเธอทำอาชีพอะไรชื่ออลิพาเตอร์เธอเป็นผู้สื่อข่าวฮูเดดั่นคือใครเดดไหมนั่นคือไมวด ดูเขาทำอาชีพอะไรเฮียฟุตบอลเพย์ยืดเขาเป็นนักฟุตบอลวันนีทฮิตนะช่วยที่เขามีชือชาติอะไรเฮียออสเตรเลียเขาเป็นชาวออสเตรเลียเวชชีฟาร์มเธอมาจากที่ไหนชีฟาร์มออสเตรเลียเธอมาจากประเทศออสเตรเลียวดาชีดูเธอทำอาชีพอะไรชีดอรด็อกเธอเธอเป็นคุณหมอวดามาเรียมาเตดูแม่ของมาเรียทำอาชีพอะไรชีชาชัแอสซิเดนต์เธอเป็นผู้ช่วยอะไรของวดามาเรียมาเตอร์ดูพ่อของมาเรียทำอาชีพอะไรฮิโพลิสออฟฟิเซอร์เขาเป็นเจ้าหน้าที่ ตำรวจเออินเทอร์วินมิวแอนชูเออินเทอร์วินแอนชาร์กทูพี่เผาฉันสัมภาษณ์และพูดกับผู้คนไอ้ัมทำไว้นิวสตอรี่บางครั้งฉันเขียนข่าวต่างๆไอเวิร์กแอดอาร์ทีวิสเทชันฉันทำงานที่สถานีโทรทัศน์วัดแอมไอฉันเป็นอะไรยูอารีพัตเตอร์คนคือผู้สื่อข่าวดัดไลฟ์ถูกต้องแล้ว thank you goodbye bye bye